ครับคราวนี้หลังจากที่เราทำถึงศูนย์แล้วนะครับนะครับ ให้เรานะครับขึ้นมาบนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกหนึ่งนะครับ คลิกเลขหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับนะสอง แล้วก็ให้พิมพ์เป็นสองนะครับ ก็ เอาตัวไอ้ custom ออกแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา ขึ้นมาคลิกที่ ตัวเลขหนึ่งนะครับ ให้เรามาที่ตัวโค้ดนะครับ มาที่ตัว Event นะครับ นำ when click ออกมานะครับ เสร็จแล้วมาที่ตัว look นะครับ เอา hit ใส่ มาที่ตัว variable นะครับ แล้วก็ make variable นะครับ พิมพ์ว่า hit เอาคำนี้ก็ได้นะครับ hit เสร็จแล้วก็คลิกตัวนี้ for this sprite only นะครับ นะครับ ก็จะเป็น ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรานะครับมาที่ตัว นี้ set set this to นี่นะครับ เอาออกมาครับ ต่อ hit มาที่ตัว control นะครับ เดี๋ยวตัว variable นี่เอาตัวนี้ออกก่อนครับคลิกถูกออก มาที่ตัว control นะครับ อ่า replace นะครับ replace ตัวนี้นะครับ เอามาต่อ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะครับ มาที่ตัว variable อีกครั้งหนึ่งครับ นำ change change it by นะ มาไว้ตรงนี้ ให้เรามาที่ตัว control ตัว create create clone of myself นะครับ create clone of myself ทีนี้ให้เรานะครับนำตัวนี้ออกมา when I start as clone นะครับ ตัวนี้ forever นะครับ forever นำ forever มาใส่ นำตัว if then ที่มี else นะครับ นำที่มี else ตัวนี้ด้วยติดมาด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับ มาที่ตัว operator นะครับ operator ตัวมากกว่า ห้าสิบ นะครับ มากกว่า ห้าสิบ มาใส่ตรงนี้ ให้เรามาที่ตัว variable นะครับ เอาดิมาใส่ ตอนนี้ให้เรามาที่ตัว operator อีกครั้งหนึ่ง range of apple มาใส่ตรง ห้าสิบ นะครับ มาใส่ตรง ห้าสิบ เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยน apple ตรงนี้นะครับ เป็น โดนัทนะครับ เป็นโดนัท เอาโดนัทมาใส่ มาที่ตัว variable นะครับ แล้วก็เอาโดนัทมาใส่ ครับ นะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรานะครับมาที่ตัว look นะครับ มาที่ตัว look เอา hit นะครับ มา hit hit มาใส่ hit มาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนโชว์นะครับให้มาใส่ตรง else นะครับ มาที่ตัว switch นะตัวนี้นะครับ switch custom นะครับ ให้เรานำตัวนี้นะครับมาใส่ มาที่ operator อีกครั้งหนึ่งนะครับ letter ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปตรงศูนย์นะครับ ใส่ไปตรงศูนย์มันจะมี หนึ่งนะครับ แล้วก็ ครับพอเราใส่ชุดนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะตัว Apple นี่นะครับ เรามาที่ตัว variable นะครับนำโดนัทมาใส่ หมายเลขหนึ่งนี่ก็ตัวดิสนะครับมาใส่ เสร็จแล้วเราต้องย้ายตัวนี้ลงมาแล้วนะครับ มาที่ตรงนี้มาตรงใต้โชว์นะครับ อันนี้ให้เรามาที่ตัว motion นะครับ เอาตัว go to x y มาใส่นะครับ ตัว x y มาใส่เสร็จแล้วนะครับ เรายังไม่ต้องทำอะไร เรามาที่ตัว operator ก่อนนะครับ นำตัวนี้เครื่องหมายดอกจันนี้ ไอตัวคูณนี่นะครับ เอาตัวคูณนี้ออกมานะครับ มาที่ตัว variable นะครับ นำ list มาใส่ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้เราใส่ สิบสอง นะครับ มาที่ตัว operator นะครับนำตัวลบนะครับ ตัวลบนี้มานะ เสร็จแล้วเอาตัวนี้มา นำชุดนี้มาใส่ใน ในลบ ช่องแรกนะครับ ตัวนี้ ให้เรายกขึ้นไปไว้ในส่วนของ x นะครับ เป็นส่วนของ x ชุดนี้ก็จะให้เป็น หนึ่งแปดศูนย์นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ส่วนตัวนี้ ตัว y นะตัว y ตัว y ก็คือ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัว ตัวไอตัว variable นะครับ เราเอาตัวนี้ออกไปก่อนนะตัวติ๊กถูกตัวนั้นออกไปก่อนนะครับ ดูได้ว่ามันจะดีไหม แต่ถ้าถ้านี่เราก็ ต้องใส่กลับไปหน่อย นะครับ ครับคราวนี้พอเรามาถึงตรงนี้แล้วเราจะสังเกตว่าเนี่ยบนเนี้ย มันจะอยู่มันจะอยู่ติดข้างบนเลยนะครับ ซึ่งเวลาเราคลิกเนี่ยเราจะมองไม่เห็นในส่วนนี้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ ตรง y นี่นะครับ ก็ให้เราเหลือสักหนึ่งร้อยยี่สิบก่อน ดูได้ว่าเนี่ยก็คือลงมาแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้มันเห็นชัดอีกหน่อยหนึ่งก็ สัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ นะครับหนึ่งร้อยสิบ นี่ก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ก็จะเห็นตัวนี้ชัดนะครับ ก็แก้ไขตรงนี้นะครับเพราะเวลาเราคลิกเนี่ยมันก็ตัวเลขมันก็จะจะขึ้นมานะครับ ครับต่อไปก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ เราจะ นำ ในส่วนของโดนัทเนี่ยขึ้นไปบนนี้นะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัวตัวนี้นะครับโดนัทนะครับมาที่ตัว custom นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ลากคุมนะครับ แล้วก็ copy นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ตัวนี้ state ตัวนี้นะครับ วางนะครับ แล้วก็ย้ายไปข้างบนครับ ดูดูว่าล่างมานี้ครับเสร็จแล้วเราก็ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่าเนี่ยเวลาเราเสร็จตรงนี้เราก็จะมานะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะเล่นนะครับเราก็คลิกตรงทุงนะครับ ตัวนี้ก็นะครับตัวเลขก็จะขึ้นส่วนครับอันนี้คือในในส่วนของของตัวตัวเลขตัวนี้นะครับนะตัวนี้นะครับ ระยะห่างนะความสูงของตัวตัวนี้ มาปรับตรงนี้นะครับ ส่วนจะให้มันห่างจากตัวตัวโดนัทเนี่ยนะครับแล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาทำในในอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนสุดท้ายนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัว ตัวโดนัทนะครับ ตัวโดนัทนี่นะครับ เอาตัวนี้ออก ตัวนี้มันอยู่ที่เจ็ดสิบสามครับตอนนี้เราก็ จะนะครับมาที่ตัว อ่า Set donut นะตัวนี้นะครับ set donut มาต่อบนนี้เลย อันนี้ก็จะเริ่มที่ศูนย์นะครับ จะเริ่มที่ศูนย์นะครับ เริ่มที่ศูนย์แล้วนะครับ เราก็เล่นไปก็เป็นเกมแบบคลิกเฉยๆนะครับ เป็นเกมแบบคลิกเฉยๆนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ พอหยุดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาเริ่มที่ศูนย์มาเวลาที่เราสตาร์ทไหมครับนะครับตัวนี้นะ ครับ คราวนี้เราก็จะมาใส่เสียงกันนะครับ เริ่มแรกเลยให้เรามาที่ตัว Event นะครับ นำเป็นคลิกออกมานะครับ ตามด้วย Broadcast นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Broadcast ไปที่ Control นะครับนำ Forever ออกมานะครับ จากนั้นก็ if then นะครับ if then นะครับ มาที่ตัว sensing นะครับ เอา mouse down มาใส่นะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาที่ตัว look เอานำตัว change change size by อันนี้สักห้าสิบนะครับห้าสิบมาที่ตัว sound นะครับนำ start sound มา ตัวนี้ก็ไปเลือกเอานะครับตัวตัวเสียงเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือก water drop นะครับหยดน้ำนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาที่ตัว control นะครับ until wait until นะครับมาใส่ตรงนี้ มาที่ตัว operator นะครับ operator นำ not มาใส่นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว sensing นะครับ เมาส์เอา mouse down มาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเราต้องเอา mouse down มาใส่ตรงนี้เสียงสามสี่ห้าครับก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับการแนะนำเกมตัว Clicker นะครับ ก็ใส่เสียงเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว วันนี้ก็สวัสดีครับ